เอากล่าวสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับโยผม Mix Survey นะครับทุกคนจุกรูสำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจ add ไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท แก๊สท็อปอัพ อย่าลืม add ด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุยก็สวัสดีผู้เล่นชาว Arena ทุกคนด้วยนะครับโยผม Mix Survey กันอีกแล้วนะครับทุกคนแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องเนี่ย ตอนนี้เนี่ย Arena Breakout เนี่ยก็ได้ X กับ skin Cyberpunk นั่นเองนะทุกคน ซึ่งร้านผมเนี่ยมีรายละเอียดตามนี้เลยนะครับนี่ skin สวยๆที่เข้ามาเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยร้านผมก็ตามนี้โคตรถูกครับผมบอกเลยไปจัดกันเยอะๆนะครับ Gas Top Up เลยนะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยที่ผมจะมาเล่นเนี่ยก็เป็น FAL แต่งยาวนั่นเองนะครับทุกคน FAL แต่งยาวเนี่ยส่วนมากคนเขาจะไม่ค่อยเล่นกันสักเท่าไหร่นะครับน้อยคนที่จะเล่นนะเพราะว่า FAL แต่งยาวเนี่ยมันจะไม่พิ้วเหมือน FAL แต่งสั้นทุกคนแต่ FAL แต่งยาวเนี่ยมันจะยิงนิ่งกว่า FAL แต่งสั้นถ้าเกิด FAL แต่งสั้นอ่ะมันก็ยิงนิ่งอะไรแต่ว่าถ้าใครคุมเป็นมันก็โอเคใช่ปะล่ะแต่ FAL แต่งยาวเนี่ยผมรู้สึกในความรู้สึกของผมนะในความรู้สึกของผมเนี่ยเวลาผมไปเล่นเนี่ยผมรู้สึกยิงไกลยิงใกล้เนี่ยมันก็นิ่งอยู่แล้วนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะลองแต่งในแบบสไตล์ของผมนะครับแล้วก็เอาไปลองในสนามยิงปืนให้ดูว่ามันนิ่งจริงหรือเปล่านะทุกคนแต่ผมบอกเลยนะผมไม่ค่อยจะเห็นสักเท่าไหร่นะครับคนที่เขาเล่นเล่นกันนะนานๆจะมีสักครั้งหนึ่งสำหรับ FAL แต่งยาวเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะไปเล่น FAL แต่งยาวกันให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามากันในสนามยิงปืนเลยนะทุกคนนะโอเคครับมาเราอยู่กันในสนามยิงปืนแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตเป็นกระสุน เอ็ม หกสิบเอ็ด เลย อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง อ่ะดูดินิ่งปะคนรู้ว่านิ่งปะ อ่ะนิ่งปะ เออ เออเป็นไงผมว่านิ่งนะโคตรนิ่งครับ อ่ะนั่นไง นิ่งนะดูดิ อืมเป็นไงล่ะผมว่านิ่งนะนิ่งนิ่งมากนิ่งมาก อืม อ่าเห็นไหม อ่าเห็นไหมเออเห็นไหมโคตรนิ่งครับผมบอกเลยว่านิ่งจัดๆครับแล้ว FAL แต่งยาวเนี่ยคือเทคนิคนี้เนี่ยได้มาจากน้องฟิล์มกับพี่แบงค์นะน้องฟิล์มกับพี่แบงค์เนี่ยเขาแนะนำมานะครับว่า FAL แต่งสั้น มันก็พิ้วแต่ FAL แต่งยาวมันจะนิ่งและคมกว่าเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าทุกคนไปเลยโอเคครับเกมนี้ผมมากับพี่เมาส์ดวงซวยนะทุกคนนะพี่เมาส์ดวงซวยผมเรียกแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าพี่เมาส์เนี่ยเล่นกับแกทีไรดวงซวยตลอดเราเกิดใกล้โมนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งไปโมเดลเลยนะ
มีผลกันไงว่าในคนที่เราอ่ะ ดาว ขึ้นไม่มีใครขึ้นดาวเราอ่ะ
โอ้เยอะแล้วเต้นพี่เมาส์ ไปเดี๋ยวเราไปในโมกันเลยทุกคนเราไปฟาร์มในโมกันดีกว่านะครับก็นัดกับพี่เมาส์ไว้นะครับว่าถ้ามืดเราค่อยเคลื่อนย้ายตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยเราจะไปเล่นด้านหน้านะ
ว่าอะไรใช่ป่ะ อย่างไรอะไรอะไรโคนไงนั่นเป็นไง
ด้านด้าน ด้านด้านล่างมันยิงกันเลยเดี๋ยวมีเสียงปืนอยู่ เดี๋ยวเรารอก่อน
คือมันเหมือนแต่เหมือนเดียว
อ่านั่นไงเบิร์นเบิร์นนึ่งตายพี่เมา ไป
ตายคู่มาแล้ว
เออมันไงเปื่อนตายโอ่งเลย
ข้าวหน้าดีกว่าเรา
ไปเราไปกันเลยตามพี่เมาไปเลยนะครับ ดวงซวยตลอดครับอยู่กับพี่เมาไม่ว่าจะเกมไหนก็ตามแต่หยอกหยอกนะครับหยอกหยอก
ผมมองเราว่าเลยหนีได้
มีอะไรล่ะไอดีจาบาต้าวัวตัดนี่เหรอ
เออ
มีเนี่ยเหรอ มาเชเต้อะไรโจเนี่ยนะ
มันเสียงดังเลยครับ
ออกเซตนะ ฮะ
เวลาพวกฉีดยาข้างๆประตูที่เสร็จแล้วมันซับเป็นหนีได้ไหมต้องตู้ไอ้พวกเลยวิ่งมายิงพวกเจ้ยเลย
<laughs> ไปเรื่อยกันนี่เดินนะ
เนี่ยว่ามันอยู่ตามแพงใช่ไหมผมติดที่ตู้เนี่ย
พี่เมาเกขี้โม้หน่อยนะทุกคนนะ
ก็แต่ว่าฉีดยาเนี่ยมันได้ยินเลย
นะดูดิ
ก็
เราจะนั่งรอก่อนเฮ้ยเฮ้ยข้างล่างฟังนู้นยิงกันหน่อยเดี๋ยวจะได้ยินมั้ย เดี๋ยวผมมาจุดออกท่อไปก่อน
ผมอยู่ว่าตัดดีมากกัน
เดี๋ยวเรารอเรารอแถวนี้ก่อนนะทุกคนนะให้ฝั่งนู้นก็ดันมานะครับรู้สึกว่าจะได้ยินเสียงปืนแล้วเมื่อกี้เขาเริ่มจะมาแล้วแหละหน่วยหน่วยยิงอยู่ คนทงคนทงแถวคนทงเลย โอ้โห น่าจะมีบอสนะคนทรงเนี่ยดูทรงแล้ว ก็เมื่อกี้ผมไม่ได้เข้าไปในโมนะให้เขาฟาร์มกันไปเพราะว่าผมไม่มีกุญจงกุญแจอะไรเลยไปไม่ทันแล้วก็เปิดกันหมดแล้วครับทุกคน รอบนี้กระสุนที่ผมเอามาเอาแค่หกสองมานะเอาแค่หกสองมาไม่ได้เอาหกหนึ่งมานะครับเล่นหกสองพอจน
ตอนนี้ไม่ได้ได้ที่ ไปได้ไงบอลในรถไฟฟ้าโอ้ยป่าป่าไป
คีโมแล้วคีโมแล้วเดี๋ยวเรานั่งรอไปก่อนครับทุกคนตอนนี้เงียบมากเลยครับทุกคน
ก็มันเหนียวจังวะ
เออเงียบใช่ไหมไป
ไปบ้านผักไหม
เรา ไปไม่เราขยับไปด้านหน้าว่านี่ไป เราขยับไปด้านหน้าดีกว่าครับทุกคน คือพี่เมาส์แกคนใต้นะผมก็เลยต้องพูดใต้นะ
ไอ้บอลบอลเต็มเต็มเต็ม
ก็แต่จะแปลแปลภาษากลางให้ฟัง ก็คือพี่เมาส์บอกว่าให้เราขยับไปด้านหน้าไปบ้านพักกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเรารอตรงนี้ก่อน
เป็นแบบคือคือ
ผมว่าเราอาจจะโดนอะไรแปลกๆแน่นอนเลยพี่เมาส์ เมื่อกี้
วัดวัดตรงนั้นแค่แล้ว
อ๋อ
ไม่ได้ยิน
อ๋อบอสใช่ไหมโอเค หลอนไปหมดละ เสียวหัววะอุ๊ยอุ๊ยติดอะไรวะเนี่ย
หรอ
จนว่ามันดักมาผมว่ามัน
ที่ไงอยู่ในรถวะ
ไม่นี่มันดักอยู่แถวนี้นี่เดินเจอผมนะเฮ้ยพี่เมาเสียงข้างหน้าส่งกุหลาบส่งกุหลาบเลย เออมัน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 
ไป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 
สวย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 พี่เมาโอ้ยมีเลยมีเลยมีเลยพี่เมาโอ้ยมีเลยมีเลย
นอนล็อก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 
นอกนอกนอกมันนอกมันนอกมันนอก
ช่วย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 ล็อกไก่มาล็อกไก่
เออเต้นเต้นอย่า
เออล็อกอายุล็อกอายุ
เออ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 เต้นอย่าดังนะผมตกใจเฮ้ยอะไรนี่บอลยิงไงวะ
ช่วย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  เราเราต้อยกันวะเราเราหาที่นอนก่อน
เออ อ่าอ่าได้ได้ได้ต่อยต่อยต่อยโอเคต่อยก่อน
เราที่นอนแล้วก็
ไอ้เหี้ยพี่เมาแม่งทำซะกูตกใจหมดเลย แกขี้หลอนนะคนดูแกขี้หลอนนะ
ไอ้ตัว ตัวแต่ตัวมั้งคือว่าตัวเยอะ
สองตัวสองตัวสองตัวมามันสองตัวเลย
ตัวเยอะ ไอ้ตัวมันอยู่ตายเลยใช่ไหม
เออใช่ใช่เต้นยิงตายไปตัวนึงอะแต่เดี๋ยวผมซ้ำไปให้แล้วตัวนึงด้วย
ตายเราก็แล้วเราไม่ต้องเจ็บแล้ว
อ่าชัดเจนชัดเจนนอนรอครับตอนนี้รีตัวรีกระสุนเผื่อว่าเพื่อนเขาดันมา
เปิดตีเลยเหรอ
แต่อย่าให้ตายนะผมไม่อยากตายนะพี่เมามีระเบิดปูผมแล้วนะครับตอนนี้
เป็นแบบนี้
อุ้ยใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้ว
เดี๋ยวมานี่
เปือนมันเปือนมัน
นี่เป็นไงให้กัน
อะไรแล้วลูกไปไหนแล้ว ตามพี่เมาไปเหี้ยกูว่ากูตายแน่เลยดูทรงแล้ว อ๋อมันกำลังจะมา
ไปไปไปอยู่ในเราจะไปอยู่ในถุงนั้นนะเดี๋ยวมันเก็บเก็บเก็บตบดอกที่บ้านเลย
อยู่นะ ไม่เนี่ยเผื่อมันดันมาแล้ว
ไม่ต้องไปตรงก็ตายสิ
มากันนั่นแหละ
นี่เราต้อง
ก็รอโหลด
ไปในกลุ่มนี้นะ
กันนั่นแหละรอเดี๋ยวรอ
ไปตรงแท่งแดงว่ะ
นั่นแหละรอแถวนี้แหละรอแถวนี้ก็ได้ รอนะครับรอรอรอ รอแถวนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวมันก็ดันมา มันมาแหน่ไม่แหน่มันก็อยู่ซอบเปือนมันนะตอนเนี้ย
หรือว่าต้องไปเก็บ ผลไม้บินคือ
เออไม่เดี๋ยวมันก็ไปเก็บเดี๋ยวไม่ต้องใจร้อน รอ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 ระยะเวลาตอนนี้นะครับเราก็เริ่มกระดึบกระดึบมาแล้วก็มันก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับพี่เมาก็อยู่ทางซ้ายมือผม เฮ้ยบอทเลิศพี่เมา อยู่ไหนวะเหี้ยเฮ้ย
ข้างหน้าผมมีตัวนะ
เอออะไรวะเฮ้ยคุณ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 หน้าผมเลยพี่เมา โอ้โหเย้ยเอเอ็ก พี่เมา พี่เมาผมตาย จากการมันจะน้องเอาไว้ได้ ผมนี่คือคำสั่ง จากการมันพี่เมาพี่เมาลองเอาไว้ได้นะ อุ้ยโอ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 ้ยมันยิงซุ่มมาเลยอ่ะเดินระวังกัน เดินระวังอ่ะเดินระวังอ่ะ เพื่อนมันอยู่หน้าแกเลยนี่นี่ในน้ำอ่ะในน้ำอ่ะ เออในน้ำวิ่งมาแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะเอา จากการมันเอ้ยเอ้ยเพื่อนในน้ำ เพื่อนเพื่อน เออสวยตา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 ยเพื่อนน่าจะไม่ได้เล่นใจโลนะครับทุกคน
ข้างหน้าไม่มีตัว
เออเออเอ็กตายแล้ว อ่านาเดินมาหน้าถนนมาอีกตัวหนึ่งเพื่อน แกรอช่วยโอ้เพื่อนตัวแดงเลยนี่หว่า แกรอ ไปแล้วไปแล้วไอ้เมาเอามันดิ เพื่อนมาหน้าแกแล้วนะ
มันต้องรถไปตามไปตาม
แกมียาแก้ปวดปะนะ แกไม่มียาแก้ปวดเหรอ มาหน้าบ้านแล้วมาหน้าเพื่อนแล้วนี่พี่เมา อยู่จันจันต้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย อยู่จันต้องเลยจันต้องเออนั่นแหละข้างหลังนั่นแหละ เอาระเบิดให้มันกินดิ เพื่อนเอาเลยพี่ผมกำลังจะปาระเบิดนะ โดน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 อยู่น่าจะเจ็บน่าจะเจ็บ
ต่อยิงไม่ได้ไปยิงได้ก็ไม่เป็น
เออ
ไม่เจอ
มาเดินเดินเดินปาเลยนะปากันมาเลยนะ
ไม่เลยประมาณครับพอ
ไปอีกไปอีกไปอีก กำลังออมทรายอยู่ เอออันแหละช่วยพี่มาช่วย ตัวเดียวมา จัดการมันดิเอามาเลย ไหนวะ อยู่ในบ้านอะ เนี่ยมุมมืดนี่นี่นี่อยู่อยู่ในมุมมืดนี่เออใช่ข้าไปเรื่องอยู่ขวามือเลย นี่นี่เป็นอะไรเป็นอะไรเจอเจอพี่เมาเอ้ยออกมาแล้วเอาเบื่อนตายพี่เมา เอาเอาเอา โอ้โห สวยสวยสวย <laughs> เปิดหนงสวยนะเลยอ่ะเปิดโดนเข้าหน้าพี่เมาเอ้ย
ส่วนไม่เล่นมุม
เออเรียบร้อยเลย โอเคคนดูไปดูเกมต่อไปกันดีกว่ารอบนี้พี่เมารอดนะครับเกมนี้พี่เมารอดไปกันต่อครับโอเคมากันในเกมใหม่รอบนี้มาครบทีมครับเราขอเกมมันแบบตึงๆเดี๋ยวไปที่โมเตลกันเลยนะครับทุกคน
หล่น
let's go เอาไปเปิดห้องร้านเปิดเลยครับผม
มันอยู่ฝั่งซองส่วนหนึ่งอ่ะ
อ๋อโอเคมีคนเข้ามาในโมนะตอนนี้เฮ้ยบอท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  เมื่อกี้มันในโมมีเสียงปืน ระวังระวังอยู่ฟังซองตัวนึงเดี๋ยวเราต้อง cover น้องฟิล์มไว้เพราะว่าน้องฟิล์มเขาจะเปิดห้องร้าน
เดี๋ยวกูไปกุญแจกูตายมานี่
เออเปิดไปนะปิดเล็งให้อยู่ อะไรดาวเดิน ขึ้นมาเร็วมา ระวังฟังซองตัวนึงนะพี่เมามีคนอยู่นะ เดี๋ยวไป ไอ้
ของแดงออกของแดงออก
ขวาขวาอุ้ยน้องฟิล์มได้ของแดงคนดู เฮ้ยข้างหน้ามีคนพี่เมา อ่านั่นไงกูว่าแล้วเดี๋ยวกูช่วยพี่เมาเองเหยียดไม้แกทำปีกู เออวิ่งไส้วิ่งไส้ไหนมันอยู่ไหนวะห้องไหนวะอุ้ยไอ้เฮียอยู่นี่โอ้โหชิบหายแล้ว เออเรียบร้อย เต้นนะวิ่งมาก่อนเต้นนะพี่เมา
เอาไอ้เหี้ย
เอานกซ้ำ โอ้เรียบร้อย กูซวยอีกแล้วคนดูเอ้ย
เอ้ยเอ้ยอย่าปอดยิง
อ่าเรียบร้อย จากนั้นมันพิมพ์ จากนั้นมันนอง เรียบร้อยโอเค โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนะอ๋ออ๋ออ๋อ อะไรอะ ปืนกลางวันนั้นนะ ไอ้เหี้ยน่าจะเน็ตบีบิง เอ้ยเอ้ยพี่เมาโลดกันดูดูดิวิ่งไปช่วยแกได้แท้อะโอ้เล่น เล่นกับพี่เมาแม่งดวงซวยจังวะคนดู
มันมัน
ตายกี่เกมแล้วสองเกมแล้วเนี่ย โอ้หัวจะปวด ดูดิวิ่งไปช่วยแกแท้ๆ
แต่มันมาคนเดียวนี่
ไอ้ห่าเออ
มันติดกับทุน
อุดมการณ์เดียวกันแล้ว
เออใช่โดนรูดกันสาม
รูดขาอุดมการณ์เดียวกัน
สามคนเลยอะ แล้ว แล้วคนที่โดนรูดคนแรกรถนั่นเลยนะจาดโทกู
กระสุนผมออกสองนัดแต่เมื่อกี้
แล้วผมตายเฮียคนไปช่วย
ไอ้บอลมึงส่งอะไรให้กูวะเมื่อกี้
จะรั่วเลยมากูมาคลังแสงอะเฮีย ไปไล่แม่งไม่ค่อยได้รอดรอบนี้แหละคลังแสงกูต้องรอด
เงียบหยุดเงียบ
ถึงไม่ได้ยิงคนก็ขอให้ได้ออกเถอะสองเกมแล้วตามพี่เมามาแม่งตุยไม่พักเลยครับคนดู
วิ่งมามึงตายแน่นอน
โอเคเรามารอเข้าประตูกันเลยเฮ้ยตรงพยาบาลพยาบาล เอา
เออเราอยู่เนี่ยแหละ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร พยาบาลไปถุย
เฮ้ยไปอยู่ตรงกลางนู้น
เออไม่นี่เดี๋ยวผมดักฝั่งแตกแล้วกันเนาะเผื่อจะได้ยิงมัน เผื่อใครไปช่วยไหม
ไม่ใช่บอทเหรอ
นะผมอยู่กับใครวะอ๋ออยู่กับน้องฟิล์มอุ้ย แอล อาร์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  มาใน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 
เออเออ
บวกกันมันบวกกันมันบวกกัน ไม่มีใครตายดีนะน้องเดี๋ยวเรารอก่อนนะครับทุกคนเกมนี้มีบอสเอ้ยไปประตูปลดล็อกแล้วครับทุกคนคือทุกคนครับถ้าคลิปนี้ผมไม่ได้ยิงใครคนดูจะโกรธผมไหมแต่แบบถ้าวิ่งฟาร์มชิวๆก็คงไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะ คนดูคงไม่โกรธหรอกเนาะถือว่าเป็นเอ่อฟอร์แต่งยาววิ่งฟาร์มแล้วกันนะคนดู
อยู่ชั้นสอง
มีบอสมีบอสเราเปิด safe หน้าแล้วครับรอบนี้ เดี๋ยวเรามาเปิด safe หลังต่อ ผมจะเปิดทั้งสอง safe ที่ฝั่งโน้นมันยังไม่มาเราก็ฟาร์มด้านในไปแบบชิวๆแล้วกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเออมีเรื่องจะบอกครับตอนนี้แม่งบอสมาโถมผมละเฮ้ยมาช่วยกูด้วย นี่เอาไม่ได้ยิงคนก็ขอยิงบอทแล้วกันถ้าอย่างนั้นโอ้โหบาสตันกูด้วยอุ้ย smoke เฮ้ยมาช่วยดีๆบอทลอม อ่าเห็นไหมเห็นไหมนิ่งปะนิ่งปะ
ขาดตัวหนึ่งอ่ะยิงไม่ตัวเข้า
เฮ้ย มาช่วยดีเฮ้ยไอ้เหี้ยมาแล้ว
ยิงยิง
ลูกน้องมาบอสก็มา นี่อยู่ตัวยูเนี่ยพี่
ยิงบนบอดอยู่
นี่มันอ้อมซ้ายอ้อมขวาผมเลยเนี่ยผมติด ตรงไอ้นี่เลยติดมุมเลย ช่วยกูด้วยครับ
มีบอทมันอยู่บน
มาช่วยกูด้วยครับ
เห็นมิกอยู่แน่
อยู่ตัวยู อยู่ล่างห้องเราเนาะ บอสตายบอสตาย บอสตายแล้ว ขึ้นมาน้อยขึ้นมาน้อย ลูกน้องนอกอีกหนึ่ง
ระวัง
สามตาย หมดไหม เฮ้ยอย่างเลยนี่ เปิด safe ก่อนแล้วกันไอ้เหี้ยกูห่วง safe ว่ะ ขอ save ก่อนครับ โอ้โหไอ้เหี้ยทำไมเกลือจังวะ
น้ำไม่หมดนะ
กูจะรั่ว ยังไม่หมดยังไม่หมดลูกน้องยังไม่หมด เฮ้ยไอ้เหี้ยมันดึงลูกพี่มา
เฮ้ย เซตใหญ่เซตใหญ่ใหญ่จัดเลย
อี ตรงไหนพี่ตรงไหน
ไม่
บอตายบอตาย
โอเค
เซตอวกาศเซตหกเลยเซตตีไนเลย
เอ้า อ๋อมันดึงบอสมันเหรอเมื่อกี้อ่ะ
เออคนไปไหน
โอ้หัวจะปวด
เอาตายห่าหมดเลย
ใครมันมัน มันคือที่ไหนอ๋อที่ตรงนั้น
อ๋อพี่แบงค์กับน้องโอมไปด้านนอก ไป งั้นเดี๋ยวเราตามไปเลย
คนไปไหนพี่เออ
เออระวังก่อนระวังก่อน
อ่าโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยเส้นใหญ่เยอะไอ้เหี้ย
เผื่อ เผื่อได้กองเรือ
ใหญ่
เดี๋ยวเอาเปิด safe หน้าก่อนเดี๋ยวตามไป
ไอ้เหี้ยเส้นใหญ่เยอะคนไม่หายหมด น่าอยู่โรงพยาบาลมั้ง
โอ้ยเหี้ย safe อย่างเกลือเลยคนดู
จะรอมาเก็บปะ
ไปครับเดี๋ยวเราไปด้านนอกดีกว่าทุกคน let's go ตอนนี้น้องโอมขอความช่วยเหลือนะครับเดี๋ยวไปช่วยน้องมันก่อน
แบงค์ตีนี่แหละของกูเนี่ย ผมหนีก่อนนะไอ้เหี้ยเจ็บมากเลยไม่ไหวแล้ว
เขาเล่นกันอยู่แค่สองคน
ตายห่าแล้ว
โอเค
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เรด้าเรด้าเร
กำลังไปกำลังไป
ลองขึ้น
ด้าอุ้ย โอ้โห
โอ้เรียบร้อย
ตัวรักขนาดนี้กัน
น้องโอมโดนดักอีก
คนละตีอันอะไรตีไหม
อ๋อตีใหม่อีก
อ่าไอ้หัวทองนี่แหละแล้วเดิน
รู้จักแล้วเว้ย
ไปตัวนั้นแหละ เออตัว
เฮ้ยตามสวย
ตาย นายยินนาเปรต
เรด้าเรด้าสองตัวเรด้าสองตัวติดเรด้าสองตัว
โอเค
โอเคโอเค
โอเครับแซบรับแซบ
เฮ้ยแล้วบอทเกิดอีก
นี่มาเจอ
มันวิ่งไปทางเนินเนินน้อยนะ
ทางเดินน้อยอ๋อฝั่งนี้
นี่ไงเสียงมัน
เออบนรถบีบีมาระวังนะ
โอเค อ่าอ่าอ่า
ทีนี้เก็บเล่นเลยก็ได้นะ
ได้ยินละ
เดี๋ยวจะให้
ปาระเบิดกว้างมาดิมิก
เออปิดล็อกไงอยู่ปิดล็อกไงอยู่ด้านหลังอะ
ได้สองตัว
ปาไปด้านบนก่อนนะ
เป็นไหม
ปาไปด้านบนก่อนด้านบนบอสนี่ บอสนี่ด้านบนอะ
เจ็บเจ็บเป็นเราผ่าน
มันโดนบอทแต่ดิบอทแม่งกวน
อืม เดี๋ยวอ้อมขวาโอ้ยเหี้ยเซตอย่างใหญ่เลยคนดูของฟรีทั้งนั้นอุ้ย
ข้างในเหรอ
นี่ถ้ารอดรวยเลยนะเนี่ย
ข้างนอกข้างนอก
ไม่ข้างนอก อยู่อยู่ทางมาไอ้เนินน้อยอยู่ทางเนินน้อย
ทางเนินน้อย
เดินน้อยโซนโซนนนเดี๋ยวสามบาทนะ
อ่าโอเคโอเค
เจ็บเยอะนะ
รู้เรื่องรู้เรื่องรับแซบ
โอ้ยกูโดนติดหู
ผมมาแล้ว
อยู่เจ็บอยู่ปีไป อยู่โซนนั้นในเติ้งสองตัว
เอ้ย นี่นี่มันนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวสามบาทนะ
เคยเอาพี่แบงค์ย่องนี่หว่าด้านในนึกว่าใคร
ถึงไม่ลองมันออมลังมานะ
อ่าโอเครู้เรื่องไหนวะอยู่บนเนินน้อย
มุมโคบยากจัดเลยต้องรอมันดันขึ้นมา
เนินเนินเนิน
ไม่กล้าไปมิก
อ่าข้างหลังอ่าโอเค
ตีน
อ๋ออยู่ใต้ตีน โอ้ยไม่ตายไม่ตายพี่เจ็บเอ้ยสองตัวจริงด้วย
แบงค์ข้างบนสุดแต่แบงค์
หลัง
โอเคข้างล่างตายข้างบนสุดอยู่ไหนวะ
บนบนบนเปิดตัวบน
บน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 
โอเคพี่โอเค แน่แน่แน่ตายไหม
ไม่ตายไม่ตายเจ็บจัดเจ็บจัด
อ๋อไม่ตายโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลยมิกตาม
ระเบิด
กระโดด
ตามตาม
ระเบิดระเบิด
อ่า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 เดี๋ยวพี่โดดไปเอง
ระเบิดระเบิดระวังระเบิด
โอเคโอเคออมกว้างอยู่ออมกว้างอยู่ออมกว้างอยู่
ไม่ถึงด้วยเกียตก
คืนกระโคบไปมิกคืนกระโคบ
อุ้ยไอ้เหี้ยสี่สิบสามโอ้ยเต็มเต็มเลย โอ้โหเหี้ยกูน็อก
อืมเฮียดูหลังเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเต็มเต็มเลยเฮ้ยมัน
แป๊บนึง
มากเจ็บมากขาหัก
snipe มัน snipe พี่มัน snipe
ขาหักสไนพี่มาเล่นสไน
มันเล่น snipe พี่แบงค์จัดการมัน
เย้ยเกือบว่างเปล่าไอ้สัตว์
เอามัน พี่แบงค์เอามันพี่แบงค์
มาเล่นสไนเดี๋ยวมาดิ
พี่แบงค์จัดการมันเลยโอ้โหเหี้ยยิงโดนด้วยสวยพี่ชาย
ตายปะ สวย
โอเค
มาเล่นสไนอะไรปลาแบบเจ้าปีมิกอยาก
เออไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ป้าโกรธแมนหยัดไหมยัด
โดนระเบิดตายเหรอ
อืมใช่พี่
ปิงปองอ่ะ
ปิงปองอะพี่สองลูกอะพี่ดูดิ
สองลูกอ่ะ
กูจะรั่วเลยโอเค เดี๋ยวเรา
เอ้ยแล้วตัวฝั่งไอ้
รีตัวแล้วก็
ยิงโอมตายอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วพี่
ตายแล้วตายแล้วพี่บินยิงตายแล้ว
เดี๋ยวเราไปเคลียร์ของฟรีกันดีกว่าว่ะคนด
ไอ้ตัวหัวทองเลยไอ้เหี้ยผมจำได้หัวทูองเนี่ยพวก อินโดไอ้
รู้สึกว่าศพฟรีเยอะแยะนะครับฝั่งนั้นเสร็จโจรครับ
นี่แบบเนี้ย
จองไว้จองไว้จองอวกาศไว้
รอบนี้ ไปไปไปเดี๋ยวเราขออนุญาต
ไม่โทษจะไม่เป็นแล้วนั้นเหมือนชกเอกเลย
เร่ง speed เลย อ่าอ่าได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปเก็บเอง
มันเซตอะไรวะถ้าแบงค์สไนอะ
เซตอย่างเยอะทุกคนเมื่อกี้เห็นไหมทางขึ้นเรดาร์ไปเราไปเก็บของดีกว่าไปนี่มันมีศพฟรีอยู่บนนี้ครับ
ไม่รู้ ถ้ากูยิงแม่งไม่ตาย ไอ้มิก หมอบาซีซี่มิก
โอเคสวยน้องสวยได้ได้เดี๋ยวพี่ไปเอาอุ้ย
บาซีซี่
เอ เอ็กซ์ ด้วย
เออ ซอฟฟี่เนี่ยบาซีซี่เนี่ย
เล่นกัน
โอเครู้แล้วเดี๋ยวขอเร่ง speed เลยแล้วกันนะคนดูนะตอนเก็บของนะครับ let's go ไปกันต่อ
เนี่ยเนี่ย
ผมว่านะมันต้องมีอีกทุกคน
จะมาเจอไหม
เดี๋ยวขึ้นไปดูขึ้นไปดูบนสุดดีกว่าเผื่ออาจจะมีเหลือนะครับ กินน้ำก่อนตอนนี้ออกมาสามแสนสามเฮ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยเบาซีซีคนดูเซตห้าด้วยเอ้ยกหก
ไหม
เนี่ย
บนนะเล่นะ
ครับ มันซอฟฟี่ซอฟฟี่ เสร็จโจรดิทีนี้เก็บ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 
เอาว่าจะไปไป เริ่มมาเจอเจอดีแดน
นี่เจอตรงบนสูงสุดเรดาร์เลยนี่
เอ้า เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวไปแบ่ง
มัน
มีเปล่ายี่สิบด้วย
มันถูกอะไรมันถูกอะไร
มันถูก
มันถูกพี่ยิง
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ได้โดนพี่แบงค์ยิงมันโดนชื่อตัวเลขยิง
เอ็กซ์ผาด เอ็กซ์เลย
โซฟีโซฟี เออเนาะ เอ เอ็ก
โอ้ไม่เอ็ก
ใช่ เอ เอ็กซ์ ยิงหมดเลยครับคุณดูโอเคเดี๋ยวเราเคลียร์ของกันต่อโอ้โห
เอาไปเอ็กซ์ก่อน
ถึงไม่ได้ยิงใครแต่ออกเกือบล้าน
โอ้จนไอ้เหี้ยมันหนังหนึ่งคลิปเลยแล้วมายิงผีแบง
เก้าเก้าแสนเจ็ดครับทุกคน
เย้
<laughs> ไม่ต้องยิงใครเลยโอ้ฟาร์มฟรีฟาร์มฟรี
มัน ถ้ามันยิงมันก็ตายไปแล้ว
ชิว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 
มันไม่ยอมยิงพี่
มันก็น่ากลัวนะผมบอกว่าโดนอ่ะ
มาดูกันอีกสักเกมแล้วกันนะทุกคนนะแบบไวๆนะครับรอบนี้เกิดปั๊มเดี๋ยวไปกันต่อเลยผมวิ่งมาฝั่งนี้กับพัดนะ
เลี้ยวคันเดียวมันก็ล่ม พี่เข้าแล้วปะ
ยังยังยัง
ฝั่งหนึ่งนาทีมันเปิด
ประตูกดล็อกเฉยๆไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ประตูแดงประตูแดง
อ๋อประตูแดงโอเครู้เรื่องตรงนี้เคลียร์ตรงนี้เคลียร์ ตาย ตายละประตูแดงตายไป เดี๋ยวเราไปฟาร์มด้านในเลย
มันกลับแล้วมันออกไปเหรอวะ
มีบอสอุ้ยระเบิด
ไม่ไม่
มี
ยองอยู่
ชั้นหนึ่งอ่ะ
มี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 บอสอีกมีบอส
ซ้ายแล้วเปล่า
ไม่ไม่ไม่อยู่ซ้ายผมเนี่ย
โอเค
สวยสวย
ด้านในเขาก็บวกกันไปละ
ฝั่งนู้นเข้ามารับเหรอ
โอ้เราไม่ต้องยิงใครเลยนะเนี่ยเขายิงกันไป
เหมือนเข้าไม่สุดเลยว่ะพี่วิน
เฮ้ยมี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 
เออข้างหลังกำลังมา
อยู่ห้องห้องไม้แต่แบง
เออ ลูกหมด
ให้เขาเคลียร์ไปเรา รอเก็บของฟรีแล้วกัน
นี่แม่ง ตาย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 
โอ้ยเหี้ยบอสไอ้เหี้ยบอสไอ้เหี้ยบอส โอ้บอสเต็มเลยฝั่งนี้เดี๋ยวฉีดยาเขียวก่อนไหนมาไอ้พวกลูกน้อง
แม่งกระโดดสวนผม
โอ้โอ้โอ้พัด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 
มาลงมาผมยิง
เออจัดการหน่อยเทเทเท
เมื่อกี้เสียงทางมัน
โอเคอ๋ออันนี้เสียงลอก ตรงรถถังเสียงลอก ไหนลูกน้อง
เข้ามาตัวเดียวเหรอ
เอ้ยบอสบอสบอสโอ้กระสุนหมดพอดี โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพัดระวัง
บ่ตายบ่ตาย
โอเคบอสตายครับเคลียร์ อีมึงนั่งทำอะไรฮะฮะไม่ได้ยิงคนกูขอยิงบอทละกัน
จะตาย
รีลูกก่อนได้เวลารุ่นเซฟขอของแดงสักหนึ่งชิ้นไม่ได้ยิงใครมันแน่นอนอ่าแน่มาแล้วครับ รูปปั้นหกช่องจัดไปกับของทอง อ่าโชว์ของแดงหน่อยดิโชว์ของแดงหน่อยดิอืมเป็นไงล่ะพี่แบงค์ดูดิ
เฮ้ยอะไรอะ
รูปปั้นรูปปั้นเป็นไงล่ะอาจารย์
เอ้าแล้วนี่มันใครวะเนี่ย
ไปเรายังมีอีกหนึ่งเซฟเซฟด้านล่าง
อ๋อตัวแบงค์ยิงอ่ะ
ใช่ใช่
ครับเซฟฟรีล่างได้อีกสักชิ้นเปล่า
ตัวนั้นผมเก็บด็อกมาแล้วตัวที่ตะเบงยิง
อ่าฮะ ซีดีโอ้โหไอ้เหี้ยก็โอเคถือว่ายังได้ของแดง เดี๋ยวไปเก็บกระสุนกระสุนบอทดีกว่าครับทุกคนต่อไปนี้ คลิปนี้ไม่ได้ยิงใครคงไม่เป็นไรเนาะคนดูเนาะถือว่าก็ได้ฟาร์มไว้ในตัวก็ดียังดีกว่าไม่ได้รอดเลย
เซฟแม่ง
ต้นต้นคลิปเนี่ยคือไม่รอดเลยสองเกม หัวจะปวด เดี๋ยวเราก็ฟาร์มมันชิวๆไปต่อแล้วกันครับเพื่อนๆมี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 คนแอบเข้ามา
นู้นอ่ะ
เดี๋ยวผมเอาเองผมเอาเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยี่สิบวินะเว้ยมันจะออกแล้ว
ตาย
เอาเหี้ยเอ้ย มึงมาจากไหนวะเนี่ย
เชี่ยแม่ง
อืมชูนิ้วไปหนึ่งที โอ้โหโหก่อห้าแตกหมดเลย อ๋อได้ฟิล์ม โอ้นึกว่าจะฟุกได้ผม
หนีตายจัด
เออ มาจากไหนอีกวะเนี่ยมึงเนี่ย
เลยนี่ปกติมียูโทเปีย
อืมอืมได้ได้เร็ว โอ้ไม่มีอะไรเลยน้อง นี่มันเก็บ dog tag มาอันหนึ่งกันนะ ไม่มีอะไรเลยจ้า ดีนะครับที่ได้ของแดงมานะทุกคนนะ ถ้าไม่ได้ของแดงเนี่ยแม่งคงออกไม่ถึงเจ็ดแสนแน่นอนนะเพราะยิงใครก็ไม่ได้บอสก็ไม่ได้ครับ
แรงแรงอยู่นะ
ดูดิคนอื่นก็อ้วนตึ๊บเลยอะ ส่วนผมล่ะ โอ้จานโอ้โหเรียบร้อยสตันไปหนึ่งที โอเค เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพันโคเอิญจ้าทุกคน ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะ ไม่ได้ยิงใครก็ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆนะถือว่าก็ยังดีว่าได้ยิงบอทได้ของแดงได้ออกนะทุกคนก็ดีกว่าไม่ได้ออกเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายครับทุกคนจุ๊บๆ